อ่ะทุกคนไปนะ
มา
พี่ติ๋ว
อ่ะอ้ำจ๋าวันนี้มาร่วมงานไลฟ์กับทาง JD Central เป็นไงคะครั้งแรกของการไลฟ์เลย
อะไรนะคะ ใช่ครั้งแรกแล้วงานครั้งแรกในรอบปี <laughs> หมายถึงว่าตั้งแต่คลายล็อกดาวน์มานะคะก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนนะคะบางคนก็นึกว่า
ติว่า
ไปทำงานที่อื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ้าวยังอยู่ดีใจค่ะ
เป็นไงกับการรับงานที่มันต้องมาไลฟ์ผัดกับทาง JD Central
ก็ดีค่ะอ้ำคิดว่าสนุกมากๆแน่นอนค่ะเพราะก็ไม่เคยทำอย่างนี้นะนี่เป็นครั้งแรกเลย
อ่า เออ เออ
จริงๆมันจะแตกต่างกับการออกงานอีเวนต์ของเรามา
มัน
ก็เราเจอคนน้อยค่ะเพราะในนั้นก็คงจะมีไม่กี่คนเท่านั้นเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือการไลฟ์ขายของมันต้องมี trick มีอะไรของมันเนี่ยแบบว่า
อ้ำก็ไม่ได้เชิงขายของอย่างนั้นอ้ำมาแค่บอกโปรโมชั่นดีๆของ
เออ
JD Central นะคะ
อ่า งั้นฝากงานวันนี้นิดนึงเดี๋ยวจะเข้าเรื่อง
ฝากค่ะฝากก็เดี๋ยวฝากดูไลฟ์ของอ้ำนะคะว่าจะมีโปรโมชั่นดีๆอะไรบ้างแล้วก็คอยติดตามแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันกันนะคะ
โอเคจ้ะช่วงวันเกิดที่ผ่านมาค่ะเป็นไงคะอ้ำ moment วันเกิดปีนี้
ก็ดีนะอยู่ที่บ้านค่ะ
อืม
เห็นว่าเพื่อนๆก็หอบเค้กไปเซอร์ไพรส์ถึงบ้าน
เออ
ใช่เราก็ไม่รู้คือจริงๆเราชวนไม่กี่คนคนที่ชวนไม่ได้เกี่ยวว่าสนิทหรือไม่สนิทนะคะเกี่ยวว่าคนนั้นนะเข้าบ้านอ้ำได้ที่น้องหมาไม่กัดก็ชวนมาคือจริงๆชวนมาแค่รวมคุณพ่อคุณแม่แล้วแค่8คนเท่านั้น
เลย
เออ
แต่คนอื่นก็จะมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเค้กมาให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ปีนี้
จริงๆเราไม่เจอกันมานานมากแล้วกับเพื่อนๆบางคนนะคะ
เป็นไงครับช่วงวันเกิดในช่วงโควิดแล้วคนก็มาได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีค่ะเพราะอันจริงอ้ำเป็นคนกลัวที่ผ่านมาก็อยู่แต่บ้านใช่ไหม
อ่า
นานๆจะออกไปข้างนอกทีก็เป็นคนค่อนข้างกลัวอยู่แล้วด้วย
ของขวัญของพี่เอ ของพี่เอก็แบบว่า
ของพี่เออ้ำก็โทรไปปล้นเอา
<laughs>
ก็ไปซื้อเองแล้วก็เอาเงินเขาจ่ายค่ะ
อ่า
คือได้ของที่ถูกใจตัวเองด้วยเลย
ใช่ค่ะเลือกของที่ถูกใจตัวเองค่ะ
แต่ก็ยังเห็นเป็นห่วงพี่เอในเรื่องลงภาพลงรูปในไอจี
ใช่นิสัยอ้ำก็ชอบจุ้นเรื่องของเขาอะค่ะ รูปนี้อย่าลงนะไม่ชอบทำไมลงแบบนี้ล่ะเธอไม่สบายหรือเปล่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมเธอผอมเธอใช้แอปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ถามเขาไปตลอดอะ
แล้วคำตอบที่ได้กลับมาคือ
พี่เอฟผอมจริงๆพี่เอฟกินข้าววันละมื้อเดียวอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้อ้ำยังไม่เจอเลยนะคะ
เออ
ต้องรอเจอก่อนถึงจะพูดได้ว่านางผอมหรือเปล่า
แต่อย่างในคลิปวิดีโอก็คือผอมลงจริงนะคะพี่อ้ำ
ผอมแต่วิดีโออะเขาบอกเขาบีบได้แต่จริงๆแล้วคนที่ไปเจอมาบอกเขาผอมจริงๆค่ะ
อ่าใช่ค่ะเมื่อวานงานจักรจันทร์เขาก็ผอมจริงผอม
เจอไหมผอมนะคะสวยไหมคะ
อืม
อ้าวไม่พูดล่ะ ตอบช้าเนาะ
ปีนี้พี่ซื้อของขวัญอะไรมาให้วันเกิดตัวเองบ้างไหมอ่า
ค่ะ โอ้ยอ้ำซื้อหลายอย่างเลยที่อ้ำอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซื้อ
อ่า มีการขอพรอะไรพิเศษนะครับสำหรับตัวเองใน
ปีนี้จริงๆอ้ำไม่อยากได้อะไรมากมายเพราะว่าไอ้กระเป๋ารองเท้าอ้ำก็ซื้อเป็นประจำอยู่แล้วเนาะอ้ำอยากได้ต้นไม้อ้ำชอบต้นไม้อยู่ตอนนี้ค่ะ
เออ เอาทำไมอยู่ๆถึงมาหันมาชอบต้นไม้
คือตั้งแต่โควิดชีวิตก็เปลี่ยนไป จากมองเพดานก็เริ่มมองต้นไม้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ จะเข้าวงการไม้ด่างกับเขาด้วยเหรอครับ
ไม่ได้ไม้ด่างอ้ำชอบกระบองเพชรค่ะ
อ๋อ
อ้าวแต่ก่อน
ไม้ด่างมีคนให้เป็นของขวัญวันเกิดบ้างมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่จริงๆที่เราซื้อเองเป็นกระบองเพชร
อืม
แต่ก่อนหน้านี้เราก็เปลี่ยนสวนที่เอาต้นใหญ่ๆมาลงเยอะ
ใช่อันนั้นก็ชอบอยู่แล้วอันนั้นคือแต่งบ้านแต่ที่เราชอบแล้วเรามองทุกวันแล้วพูดคุยกับเขาทุกวันก็คือกระบองเพชร
เออทำไมถึงชอบกระบองเพชรอะมันเลี้ยงยากนะ
อ้ำไม่ชอบกระบองเพชรที่มีขนนะคะบางทีบางคนเข้าใจผิดแล้วส่งมาให้อ้ำมีขนเนี่ยอ้ำโดน อ่ะเพิ่งโดนหายบาดไปเนี่ย ไปรดน้ำต้นไม้เขาคืออ้ำชอบแบบผิวเรียบ
อืม
ดอกสวยๆสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ๋อ มันเลี้ยงดีๆมันมีดอกมันมีราคาแพงเป็นสูงสุดที่เราซื้อมา
ใช่ค่ะ ก็ราคาก็แพงเหมือนกันเนาะแต่มันแพงไม่เท่าไหร่มันหาซื้อยากด้วยต้นที่อ้ำอยากได้อะค่ะ
อ๋อต้นไม้
ๆจะบอกราคาได้ไหมว่าประมาณสักเท่าไหร่
ก็มันต้อง40,000 100,000 200,000 250,000แล้วแต่ต้นที่เราเลือกแล้วแต่เกรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่ตัดสินใจซื้อแพงสุดประมาณเท่าไหร่ที่อ้ำซื้อ
250,000ต้นนั้นน่ะต้นหนึ่ง
โอ้โห
แต่มันก็ มีความสุขไหมมีความสุขมาก
ก็คือทางใจ
จริงๆไม่ได้ชอบเริ่มต้นจากว่าเพื่อนให้มาต้นนึงเราก็รู้สึกอุ๊ยเราชอบจังเลยกระบองเพชรเหรอทำไมไม่มีหนามเพราะอ้ำไม่ชอบกระบองเพชรมีหนามเลยอ้ำโดนตำตลอดก็ชอบแล้วก็เริ่มซื้อมาเรื่อยๆคือมันก็ไม่ได้มีขายทั่วไปก็ต้องไปขอร้องคนว่าช่วยแบ่งขายหน่อยได้ไหมต้นที่เขาสะสมไว้อะเพราะอ้ำอยากได้ต้นพ่อต้นแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ต้องทำบริเวณที่สำหรับปลูกกระบองเพชรโดยเฉพาะเลยไหม
คือจริงๆเขาบอกให้ทำโรงเรือนแต่อ้ำไม่ได้ทำเพราะโรงเรือนเข้าไปแล้วมันร้อนไงอ้ำทำตรงระเบียงอ้ำแล้วก็ทำตู้เล็กๆยังไม่เสร็จเลยเพื่อจะใส่กระบองเพชรเพราะเราจะได้นั่งมองได้ทุกวัน
อืม
นะคะ
และในส่วนของของขวัญของพี่กบ
ก็มีค่ะ
เออ
มีค่ะ
เป็นไงบ้างของเขา
เป็นอะไรพิเศษไหมครับพี่อ้ำ
ก็ให้เหมือนทุกปีให้เหมือนทุกปีแต่เขาก็จะมีเซอร์ไพรส์ว่าให้แบบแกะกล่องก่อนนะเราก็นึกเปิดมาหุ้ยกระเป๋าแน่เลยเนี้ย
เออ เออ
แต่แบรนด์นี้อ้ำมีเยอะแล้วอะเราก็ไม่อยากได้เปิดมาอ้าวไม่ใช่เป็นช็อกโกแลตที่อ้ำชอบ
อ๋อ
เราก็ว้ายไม่ใช่เปิดไปกล่องอ้าวช็อกโกแลตอีกอีกกล่องก็คือของจริงแล้วค่ะ
อ่า
บอกได้ไหมคะว่ามันคืออะไร แบบพิเศษและถูกใจ
เออ
ก็เหมือนเดิม
คือ
กำไรเขาเอาให้ไปใส่เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม4 ปีเป็นไงบ้างสดใสไหมคะ4
เป็นไง 2 ปี
ปีสดใส
ก็ดีจริงๆแล้วที่ผ่านมาแล้วเพิ่งมาเจอกันจริงๆอ่ะที่เห็นตอนหลังๆคือเดือนปลายตุลาพฤศจิกาเนี่ยเองนะคะพฤศจิกา ก่อนหน้านี้เราเจอกันเดือนละครั้งถึงเดือนสองเดือนละ2ครั้งเองเจอกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย
เออ
เขาห้ามเข้ามาในบ้านเหมือนกัน
เขาก็ไม่ออกไปไหนเขาทำงานเสร็จกลับบ้านเขากลัวค่ะ
เออ
นี่ก็เพิ่งมาเจอกัน
อืม
เป็นไงบ้าง4 ปีที่ผ่านมา
จากนับ4 ปีแล้วจริงๆเราเริ่มนับแต่เพื่อนกันรู้จักกันแบบผ่านๆก่อน
อ่า
เราก็เลยนับ4 ปีจริงๆมันยังไม่ถึง ค่ะ
หลายคนบอกสดใสน่ารัก
ก็โอเค อะไรนะ
สดใสน่ารัก
แล้วทำไมต้องก้มหน้า
อ้ำขออนุญาตถามคุยกันเรื่องอนาคตบ้างหรือ
ค่ะ
แฟนๆก็เชียร์
ยังอะอ้ำ
ไม่มีค่ะอนาคตไม่เคยเห็น
หลายคนรุ้นอยากให้ป้าอ้ำแต่งงานมากเลยอ่ะนี่อย่างตีเขาบอกถ้าอ้ำไม่แต่งเขาไม่ออกจากวงการนะ
อ๋อยังค่ะ ยังไม่ได้คุยอนาคตค่ะ
คือยังไม่ได้เคยคุยกันเลย
ไม่ได้คุยพี่ยุ้ยช่วยด้วย ยังค่ะ
อ่ะไม่งั้นอย่างปีหน้าโค
ผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้มีถามไหมคะพี่อ้ำคุณพ่อคุณแม่มีถาม
หืม ไม่มีแล้วค่ะพ่อแม่เหมือนเดิมถึงไม่ถามเรื่องนี้เลย
กลัวกลัวกลัวพี่พกจะวางแผนเซอร์ไพรส์เหรอ
ไม่มีหรอกมีก็ต้องเซอร์ไพรส์แตกอยู่แล้วไม่มีค่ะ
ย้อนถามเรื่องคำอวยพรค่ะหลายคนแซวแบบที่พี่พกอวยพรว่าแบบอย่ากินเยอะนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบกไม่ไหว
เออหวานมาก
คือดูออกไหมว่าอ้ำอ้วนขึ้นแต่เนี้ยพอรู้ว่าจะต้องมาทำงานเนี้ยอ้ำลดความอ้วนมา5วันแล้วแต่มันติดวันเกิดอ้ำไง
อืม
อ้ำก็กิน5 4 5ต้องทานใช่ไหม6 7 8 9 10 5วันเนี้ยอ้ำลดลงมาโลครึ่งตอนแรกอ้ำอ้วนมากเลยอะ
เฮ้ย
ดูไม่รู้เพราะว่าอ้ำลดไปแล้วอ้ำมาใส่เสื้อปิดแขน
ของว่าอ้วน
คือจริงๆอ้วนขึ้นเยอะเยอะค่ะแล้วอ้ำเพิ่งมาลดความอ้วนให้ได้เนี่ยไม่ทานข้าวเย็นมา5วันแล้วค่ะตอนนี้ก็สมองอาจจะเบลอๆนิดนึง
อืม
แต่ยังสวย
ออกกำลังกายด้วยไหมครับพี่อ้ำครับออกกำลัง
มันขี้เกียจไม่ได้ออกมานานมากแล้วค่ะจนจำไม่ได้แล้วออกยังไง
แต่เรายังสวยเหมือนเดิมนะครับ
เหรอคะ
ทำไมไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
เปลี่ยนเลย
มีเคล็ดลับงั้นเราเคล็ดลับหน่อยสิ
ขอเคล็ดลับหน่อยได้ไหมครับ
เคล็ดลับที่ทำให้ไม่เปลี่ยนอ้ำไม่เปลี่ยนเลย3-40 ปีมาเนี่ย
ไม่รู้อ้ำไม่ค่อยเครียดมาอยู่บ้านอย่างเงี้ย
เออนะเคล็ดลับคือไม่เครียด
ใช่แต่อย่าเครียดนะ อย่าเครียดบ่อยนะ
โอเคนะไม่รู้เลย โอเคโอเค
โอเคไหม
ปีนี้มีละครให้ดูไหมเนี่ย
อย่างปีหน้าโควิดเริ่มจางเราจะได้
มีละครให้ดูไหม
พี่อ้ำจะเริ่มตัดสินใจรับละครหรือยังหรือว่า
อยากรับแล้วค่ะอยากรับแล้วแต่ก็ขอรออีกแป๊บนึงดีกว่ารอให้มันชัวร์ๆไม่ใช่เปิดกล้องไปแล้วต้องปิดอีก
อ่า
เอามันชัวร์ๆเลยดีกว่าแล้วให้มันปลอดภัยทุกๆคนด้วย
ช่องยื่นบทมากี่เรื่องแล้วครับตอนนี้
ก็มีหลายเรื่องนะช่องนะใช่ไหมคะมีหลายเรื่องก็ต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเองด้วยค่ะ
แต่ปีหน้าแฟนแฟนเพลงแฟนคลับมีโอกาสได้ดูละครอ้ำสักครั้งนึงใช่ไหม
ถ้าถ่ายเสร็จทันแต่รับปีหน้าแน่นอนค่ะ
เออ
แน่นอนนะคะอันนี้ไม่มั่วแล้วค่ะ
เออ โอเคค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่อ้ำอวยพรปีใหม่
ขออวยพรปีใหญ่ปีใหม่
อวยพรปีใหม่มารวม
เอาปีใหม่
ปีใหม่รวมทีเดียว
อ๋อก็ขอ
คนไทยรวมทีเดียวเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่อ้ำเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
ค่ะก็ขออวยพรปีใหม่ให้ทุกคนนะคะให้ตัวเราเองด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ Happy New Year ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สั้นเนาะ
ขอบคุณ
พี่ดีเยียรวม ช่วยด้วย